เขายังมีชีวิตอยู่ค่ะคุณผู้ชม ไม่ต้องเป็นห่วงว่าเขาจะหายไปไหนนะคะ เขายังอยู่ค่ะ หลังจากที่เขาเซ็นชื่อตรงช่องหย่าร้างกับดิฉันแล้วนะคะ
อะไร อะไร
<laughs> เขายังอยู่ดีค่ะ
อืม
คุณผู้ชมเป็นห่วงว่ายังอยู่ดีไหม และ
อืม
ต้องได้เสียกระเป๋าอีกใบหรือเปล่า
ไม่ซื้อให้แล้ว
โอ้โห
<laughs>
เอานี้ทำอะไร
วันนี้ทำเหมือนมักกะโรนี and ชีสนะ
มักกะโรนีชีสเพราะว่าเป็นเมนูที่แบบว่า
จะทำให้เด็ก
เร็วเด็กๆชอบกิน
ๆอืม
นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยได้มีการใช้เวทมนต์นิดหน่อย เนื่องจากว่านี่คุณผู้ชมเห็นไหมเส้นของเขาเนี่ยนะคะ จะมีสีสีใช่ไหมคะโอเค
อืม
สีสีเนี่ยมาจากอะไร สีสีก็คือว่าสีส้มๆเนี่ยนะคะ มาจากมะเขือเทศค่ะ สีเขียวมาจากผักขม
สีเหลืองก็เป็นเส้นปกติ
อ่าฮะ
ก็เป็นการหลอกล่อเด็กให้กินผักอย่างหนึ่ง
ใช่
อืม
คือบางทีเราขี้เกียจทะเลาะกับลูกอะไรอย่างงี้เนาะ เราอยากให้ลูกกินผัก เราก็ใส่นี้เข้าไป แต่ว่าในเครื่องของเราก็มีนะคะ
อืม
เครื่องของเราก็มีหัวหอมด้วย มีแครอทใส่เข้าไปเพิ่มด้วยนะคะ
อืม แล้วก็มีแฮม
มีแฮมด้วย เป็นโปรตีนแต่ว่าไม่น่า
นะครับ แล้วก็ตัวซอสเราก็จะใช้เป็นนมกับชีส
ชีสแผ่น
วันนี้ก็ใช้เป็นชีสแผ่น นะแล้วเดี๋ยวจะปรุงรสด้วยพาร์มาซานหน่อย
ง่ายๆเลย โอเค แต่ว่าอันเนี้ยคือสำหรับเนี้ยมีติดบ้านไว้นะคะเพราะว่าเขาเป็นเส้นที่
อืม โอ้ยลืมกด
มีอายุยืนยาวนานมากนะคุณผู้ชม นี่ตั้งแต่ปี 1824 นะคะ จะ 200 ปีแล้วนะจ๊ะ เส้นนี้
อืม ใช่ เนาะ
คือยากมากนะในการทำธุรกิจแล้วแบบว่าอยู่ได้จะ 200 ปีอ่ะ ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นคุณภาพเขาต้องดีมาก และในเส้นเนี้ย คือทุกเส้นของเขาเนี่ยจะมีโปรตีนด้วย เพิ่งรู้เหมือนกัน เพิ่งไปอ่านเจอ ว่าในเส้นสปาเกตตี้อย่างเงี้ยค่ะ เส้นพาสต้าอย่างเงี้ยค่ะ เขามีโปรตีน ที่สำคัญคุณผู้ชม มาจากอิตาลีนะจ๊ะ แต่หาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป นี่ แล้วก็ต้ม อันนี้ต้มเท่าไหร่นะป๊าป๊า
อันนี้ต้ม5-7 นาที
รู้ได้ไงอ่ะ ดูตรงไหนนะ
มันเขียนอยู่ตรงเนี้ยข้างถุง
อยู่ข้างถุง
อืม
เพราะว่าอย่าง
วิธีปรุง ต้มในน้ำ1 ลิตรพาสต้า100 กรัมในน้ำ1 ลิตรต้ม 5-7 นาที
เพราะอย่าง อันเนี้ย อย่างอันนี้เขาก็เนี่ยจะมีเขียนตรงนี้
2 นาที
อย่างเงี้ย
อืม
อันนี้เขาก็จะเขียนไว้นะคะ เส้นแต่ละประเภทก็จะ
ใช้เวลาไม่เหมือนกัน
ใช้เวลาต้มต่างกัน
มาเราก็จะผัดเครื่องแล้ว
โอเค
แต่เครื่องก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะครับ
ค่ะ มีคนถามด้วยว่า กระทะยี่ห้ออะไรนะ
กระทะยี่ห้ออะไรเหรอ เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะคุณผู้ชมซื้อตอน
ซื้อเซลล์
เขามาออกบูธลดราคา
อืมในกระทะอิตาเลียน Made in Italy
เฮ้ย เส้นก็เส้นอิตาลี กระทะก็อิตาลีนี่
อืม
แล้วคนทำมาจาก สัวเถาจ้ะ
อะไร
<laughs>
ตะหลิวไม้ไปไหนหมด นี่ เราก็จะผัดหอมใหญ่กับแครอทก่อน
ทำไมไม่ผัดแครอทอย่าง เอ้ย ทำไมไม่ผัดหอมใหญ่อย่างเดียวก่อนนะ
ก็ได้แต่ว่าแครอทอยากให้มันนิ่มๆก็เลยผัดไปพร้อมกันเลย
จริงๆแครอทสุกช้านะ
ก็ใช่ไงถึงได้ผัดกับหอมใหญ่ไงเพราะหอมใหญ่ต้องผัดจนกว่าจะ
อ่ะ แต่จะบอกคุณผู้ชมนะว่าพวกผักที่เป็นสีส้มสีโทนร้อนเนี่ยนะคะ แครอทเนี่ยเขาจะมีพวกเบต้าแคโรทีนใช่ไหม เบต้าแคโรทีนต้องผ่านความร้อนนะคะ ถึงจะทำให้ร่างกายเราสามารถดูดซึมนำไปใช้ได้ดี เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ เช่นเดียวกันกับที่อยู่ในเส้นพาสต้านะจ๊ะ ที่มีมะเขือเทศเช่นเดียวกันจ้ะ
ระหว่างนี้เราก็สามารถใส่เกลือลงไปให้
ปรุงรสเลยเหรอป๊า
อืม ช่วยให้
อุ๊ยอุ๊ยไอ้ชอบอ่ะ อ๋อ อันนี้เขาปิดอย่างนี้เหรอไม่ต้องเอายางรัดเหรอ
อืม ไม่ต้อง
อุ๊ยเหรอ เออดีเนาะ เออ โอเค
ใส่เกลือเข้าไปมันช่วยเรื่องความชื้นทำให้
พ่อคะ เปิดฝายังคะ
เปิดแล้ว
อ๋อโอเค
ช่วยให้ กลิ่นหอมไม่ฟุ้งขึ้นมาเหม็นคนผัดด้วย
เหรอ เกลือเนี่ยเหรอ
ลดความชื้นไงถ้าไม่งั้นผัดไปแสบตา
อ่า
อืม
ปอนจะร้องไห้ก็บอกมาเหอะ
อะไร
ฮะ
น้องให้เพราะอะไร
คิดว่าเพราะอะไรอ่ะ
โดนกดดันจากเมีย
อะไร
โอ้ย
โอ้โห โอ้ยจับแค่นี้เองมาโอ้ยโอ้โห เวอร์สุดอ่ะ เดี๋ยวนี้แสดงละครเก่งนะคะ ไม่ใช่แค่เมียแสดงนะคะ สามีก็แสดงด้วยนะคะ
อืม
อ่ะ
ก็ผัดให้นิ่ม ใสให้หอมใสก่อน
ค่ะ เฮ้ย
ดัดแปลงนิดหน่อย
DIY เฮ้ย DIY นะ DIY อ่ะ
พอดี กะละมังสเตนเลสมันหมด ใช้งานอยู่หมด เหลือแต่กะละมังพลาสติกไม่อยากให้มันโดนความร้อน
ไม่เทลงไปเลยอ่ะป๊าป๊า มีการ adapt นะคะ
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
โอ้ยร้อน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 
ถึงไม่อยากกิน
เอ้ย ไอเดียดีนะ มันน้ำไม่หงออกมาเลยอ่ะ
อืม
โอเคอ่ะ
อะไร
โอเคเลยอ่ะ และน้ำที่เหลือในนี้เอาไปทำอะไรได้อีกอ่ะป๊าป๊า
ไปเรื่องข้าวเหนียวต่อ
เอาไปนึ่งข้าวเหนียวต่อ
น้ำร้อนแล้ว
หรือจริงๆ น้ำอันนี้เอามาเวลาถ้าอยากได้แบบความขลุกขลิกของตัวซอสพาสต้าเราก็ได้ด้วยนะ ป๊าคะ
อืม
อันนี้ได้แล้วค่ะ
อืม มา แล้วก็เอาแฮมใส่นะครับ แฮมมันสุกอยู่แล้วเลยไม่ต้องผัดนาน
จ้ะ เลือกตามชอบนะคะ เบคอนก็ได้นะ
อืม
แต่วันนี้อยากได้โปรตีนเต็มๆ ไม่ต้องการไขมันเยอะนะคะ เพราะว่าจริงๆตัวเส้นพาสต้าของเอ็กเนซี่เองเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆเป็นแบบไขมันต่ำด้วย เพราะเรามีชีสแล้วไง เราจะถาโถมชีสเข้าไป เพราะฉะนั้นองค์ประกอบอื่นก็เลยอ้าว
หอมหน่อย
หอมหน่อย
จะได้รู้สึกผิดน้อยหน่อย
นี่คือเป็นข้ออ้างของพ่อมาตลอดชีวิตใช่ไหมคะ
อะไร
<laughs> คุณผู้ชมจะบอกว่า ที่ชั่งน้ำหนักนะคะ ไม่ได้เสียนะคะ ถ่านไม่ได้หมดนะคะ ดิฉันชั่งได้แล้วนะคะ แต่เขาอ้างนะคะ ว่ามันหมดนะคะ
อะไร
หนูยังชั่งอยู่เลย
ถ่านมันคงอ่อนแล้ว ถ่านมันคงอ่อนแล้ว
หรือว่าป๊าป๊าน้ำหนักเกิน ตัวตาชั่งหรือเปล่า
อ่ะ
ได้ละสวย
ได้แล้ว
สวยสวยสวย
step ต่อไปก็คือการใส่นม ใส่นมเยอะ
อุ๊ย อันไหนใส่นมเยอะๆสิ ใส
ๆนี่ใส่น่ม
นมเยอะๆ นมจืดธรรมดานะคุณผู้ชม
เออนมจืดธรรมดา
เยอะๆเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย
แค่นั้นแหละ
ไม่เยอะไปเหรอป๊า
เดี๋ยวมันจะอ้วนเดี๋ยวใส่ชีสแล้วมันจะข้น
ใส่ไปเท่านี้เลยนะคุณผู้ชม เอาให้มันนองๆอย่างนี้นะ ดูเป็นแกงจืด ดูเป็นซุปนิดนึงอย่างนี้นะ
อ่ะเดี๋ยวรอ
แล้วป๊าป๊าไม่ใส่เนยลงไปอะคะ
นม ไม่ต้องเราใส่ชีส
มันไม่ต้องเพิ่มความหอมจากเนยอะฮะ
อืมแล้วก็เอาชีสใส่ไปเลย
ชีสก็ชีสแผ่นเลยนะคะ นึกว่าจริงๆเมนูนี้นะคะที่เลือกทำให้ลูกเพราะว่าได้ โปรตีนเต็มๆเนาะเขาเป็นวัยที่เขาต้องออกกำลังกายเคลื่อนไหวเยอะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องพลังงานเท่าไหร่ มันละลายไปหมดเลยอะป๊าป๊า
ยังว่าไม่พอใส่ชีสเพิ่ม
คือเอาเป็นว่าปริมาณชีสนะคุณผู้ชมขึ้นอยู่กับว่ามันจะเหนียวข้นขึ้นมาหรือเปล่านะคะ นี่ใส่ไป10แผ่นแล้วปะ
เก้าแผ่น
เนี่ยหอมนะ
คนยัง รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงต้องรอให้ ระเหยด้วย
ใส่ออริกาโน่ได้ไหมป๊า
ถ้าให้ลูกกินก็อย่าใส่เลยเดี๋ยวกลิ่นมันจะแรงไป
เอ๊ะเรามีผักชีฝรั่งวะ
มีพาสลีย์
เออสับใส่เข้าไปหน่อยสิ ให้สีสวยนะคุณผู้ชม ต่อไปก็คือ
เอาพาร์มาซานใส่ให้ได้กลิ่นกับรสนิดหน่อย
พาเมซานชีสค่ะ ซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตเลย ได้อีก
อืม คนแล้วใช่ไหม แล้วเอาเส้นลงไปคลุกเลย คลุกก็แทบจะปิดเตาไปได้เลย นะครับปิดเตาปุ๊บแล้วเราก็เอาเส้นลงไปคลุก อืม
สีสันสดใส
คนให้เข้ากัน
อืม เอามาพาสลีย์มา ผักชีฝรั่งนะจ๊ะ หอม
ชิมไหม อืม
ไงดีเลยเหรอ
อร่อยเลย
ชิมบ้างดิ
อืม
อุ้ยหอมอ่ะ อืม
เนี่ยอร่อยไหม
อืม อืม ดีอ่ะ เชื่อดิ เป็นรสชาติที่เด็กๆชอบมากแน่ๆเพราะว่าแบบ ชีสล้วนๆ เส้นเหนียวนุ่มกำลังดี กลิ่นของเส้นแม้ว่าจะมีผัก มีมะเขือเทศอยู่ก็แบบ ไม่กบ ไม่ทำให้แบบตัวซอสแบบว่ากลิ่นผิดเพี้ยนเลยอ่ะ
อาจจะใส่จานให้ลูก
อุ๊ยอันนี้เหรอ
อืม
อืม อืม ดีอ่ะ หัวนี้ชอบจริง เวลาเราทำเองนะคุณผู้ชมเราจะใส่แบบ ชีสที่แบบดีแค่ไหนก็ได้อย่างนี้ไงอ่ะไปให้ลูกกินกัน หอมไหม หอม ร้อนนะ
โอเค
ต้องเป่านะต้องเป่านะอ่ะแล้วดา เร็วค่ะ
กิน
อุ้ย เป็นไงอร่อยไหมครับ
ปากเลอะเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเช็ดอ่ะแล้วดาชิมอร่อยไหมร้อนนะคะโอเคค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
เอ้ good
กินของเราเลยนะ
ครับไม่กินครับ
ไอพี่ตัวใหญ่
แม่ผัด
แม่ผัดอร่อยกว่า
<laughs>
อันนี้ป๊าป๊าทำนะ
แต่แม่ไม่ทำด้วย
แม่ทำด้วย อร่อย
อร่อย
อร่อยกินเองด้วยนะ
แต่ทำไมป๊าป๊าไม่กินอ่ะโอ๊ยเคอรี่
อุ้ย
ตก เคอรี่
อืม
เฮ้ย
อืม
ให้จบ
ตก ตก อืมหืมอืมหืม
อืม
อันนี้บอกอันนี้เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
บอกว่ากินแล้วต้องออกกำลังกาย
อืมอ่ะแม่
อร่อยมากค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ อร่อยจริง
ลักกี้